วันนี้ใช้ตังค์หมดไปประมาณหลายแสนแล้วค่ะพี่แจ็ค
ใช้หลายแสนเลยเหรอ
ใช่
โอ้แสดงว่ามาเล่นคอนเสิร์ตที่นี่ได้ทิปเยอะ
<laughs> ใช้เงินกีบ
นะครับ
<laughs> ยังยังงงงกับการใช้อยู่
แต่ คือ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็อยู่ที่สปป.ลาวนะครับเราจะไปเล่นคอนเสิร์ตกันที่ วังเวียงนะครับแต่ตอนนี้เราพักที่ปั๊มน้ำมันนาไซทองนะครับโทษทีครับคุณรู้จักไอ้เจริญพันธ์ไหมครับ
เจ็ด แปด เก้าสิบ
นี่
เจริญพันธ์
นี่นี่นี่อะไรนับเงิน
กำลังนับนับเงินอยู่ครับ
นับเงิน
ได้ทิปมาเมื่อคืนนี้
อ๋อเท่าเท่าไหร่นี่สองประมาณสองแสน
สองแสน
โอ้สองแสนกว่าขอบคุณครับพี่เจริญพันธ์โอเค
ทิป ทิปอ้าว
งั้นขอผมนะ
ทำไมเป็นอย่างนี้
ครับเอาก็คุณได้ทิป เอานี่คุณเจริญพันธ์เหรอ
ใช่ครับผม
เป็นนักร้อง
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
อ้าวโอ้โหคุณเจริญแต่คุณได้ทิปผมขอนะ
ครับ
ขอบคุณครับ
โอเคครับ
ครับตอนนี้เราได้เงินค่าที่จะมาพูดกับเขาแล้วนะครับเดี๋ยวหันหน่อยตรงนี้สบายดีนาไซทองนี่คือปั๊มน้ำมันที่ดังที่สุดนะครับแถวนี้คือเป็นแบรนด์ของคนไทยเรานะครับ
ใช่ครับผม
เป็นปั๊มปตทมีจิฟฟี่มีอะไรด้วยนะครับวันนี้คุณเจริญพันธ์
ครับ
นะครับผมเจอคุณมาหลายปีแล้วนะตั้งแต่ปลาคอใหญ่ไวอาก้า
ครับ
อะไรอย่างนี้สารพัดแหละวันนี้มามีบทเพลงซึ่งเป็นซิงเกิลใหม่
ใช่แล้วครับ
นะครับชื่อเพลงอะไร
เรื่องของเฮาสิเอาจั่งใด
อะไรถามผมเหรอ ถาถามผมเหรอ
ใช่ครับ
ผม
ถามพี่แจ็ค
ผมผมไม่กล้าเอาอะไรกับพี่หรอก
ทำไมล่ะครับ
อ้าวก็ถามว่าเรื่องเขา ก็ผมกลัวมีปัญหาไงเห็นคุณก็หล่อ
อ๋อมันเป็นมันมันเป็นเนื้อเพลงครับ เป็นเนื้อ
นี่นี่คือชื่อเพลงเหรอ
ชื่อเพลงครับชื่อเพลง
ก็ผมถามว่าเพลงคุณอะไรคุณบอกเรื่องเขาเสียวอย่างไร ว่าเอาสิกับหาเรื่องกันเนี่ย
เมื่อใดเจ้าถึงจะลืมเขาได้
ไม่ได้หาเรื่องครับ
อ๋อก็คือ
อีหลี
แต่มันเป็นชื่อเพลง
เป็นชื่อเพลงนะครับโอ้นะครับ
ชื่อเพลงครับ
อยู่กับอ้ายแค่ตามหน้าที
ตอนนี้กระแสตอบรับเป็นไงบ้าง
กระแสตอบรับก็เป็นที่นิยมทาง
่เท่านั้นบ
อืม
คลื่นวิทยุต่างๆ
่
อ่าฮะ
ที่แฟนเพลง
ครับ
ให้การ รับฟังเพลงนี้ก็โทรเข้าไปขอเพลงหลายๆคลื่นด้วยกันไม่ว่าจะเป็นทั้งคลื่น
อ๋อ
เอช ดี
อ่าฮะ
ทีวีถ่ายทอดสด
ครับ
ทุกครั้งที่มีการถ่ายทอด
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเพลงปลาคอใหญ่ไวอาก้าแล้วก็เพลงเรื่องของเฮาสิเอาจังใดจากกับผมเจริญพันธ์
อืม ครับก็ถือ
พระขรรค์ใหญ่ครับ
อ่าก็ติดตามชม เอ็ม วี ก็แล้วกันนะครับเพราะเร็วๆนี้ตอนนี้เราข้ามมาถ่ายทำกันที่
ครับ สปป.ลาวครับ
โอ้โหนะครับก็ดูว่า เอ็ม วี จะเป็นยังไงนั้นนะครับก็คอยติดตามชมแล้ววันนี้มากี่คน
ครับ วันนี้มากัน เฉพาะในทีมงานของเราก็ประมาณ หกเจ็ด คนครับ
อ่าฮะ
โดยเฉพาะน้องลำใยไหทองคำ
ลำไยก็มาเหรอลำไยอยู่ไหนอ่ะ
มาครับตอนนี้กำลังไปทำภารกิจส่วนตัวอยู่ครับ
อ๋อ ลำไย เขาทำธุรกิจส่วนตัวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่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 ใครเนี่ยมามานี่
อ๋อมาแล้วบ่ มาแล้ว โอ้โห
มานี่
ชิดไปทางไหนคะ
อันนี้ที่นี่ประเทศลาวไม่หมอชิด
อ่ะอ่ะ อะไรคะ
สวัสดีครับน้องลำไย
สบายดีค่ะ
นี่อะไรไปอะไรคุณ
สบายดี
<laughs>
จะกินอะไรกันนักกันหนาเนี่ย
คือวันนี้ก็มาแวะปั๊มมานะคะพอดี
อ่า
ก็วันนี้ใช้ตังค์หมดไปประมาณหลายแสนแล้วค่ะพี่แจ็ค
ใช้หลายแสนเลยเหรอ
ใช่
โอ้แสดงว่ามาเล่นคอนเสิร์ตที่นี่ได้ทิปเยอะ
<laughs> ใช้เงินกีบ
นะครับ
ยังยังงงงกับการใช้อยู่
แต่ คือเรามาที่นี่ก็เหมือนกับเรามาต่างบ้านต่างเมืองแต่เราก็ต้องใช้ก็พยายามที่จะปรับปรุงตัวเอง
ใช่
ครับ
ให้เข้ากับบ้านบ้านของเขาบ้านบ้านพี่เมืองน้องเราเนี่ย
ครับ วัฒนธรรมทางนี้ด้วย
อ๋อนะครับ แต่ว่าก็ใช้เงินไปโอ้โหเยอะนะ วันนี้เราเฉพาะพี่แจ็คเองก็ใช้ไปห้าหมื่นกว่าแล้ว
ใช่ โอ้โห หนูสองแสนแล้วมั้งเนี่ย
สองแสนกว่าแล้วใช่ไหมเยอะนะครับอ่ะก็น้องลำไยตอนนี้ผลงาน
ค่ะ ผลงานเพลง สิบเจ็ด สีขาวนะคะ ดื่มเหล้ามันขม ดื่มนมเถอะพี่ค่ะ แล้วก็เร็วๆนี้ทำดนตรีอยู่เมียด่ามาหาหนูและอีกหนึ่งซิงเกิล อุบไว้ก่อน
อืม ครับ
ค่ะ
อุบไปก่อนนะครับ วันนี้เรามาทำภารกิจกันต่างประเทศนะครับ แล้วคืนนี้เราจะเล่นกันที่
ค่ะ วังเวียง
นะครับเป็นผับอ่าไวหวานฮาร์ดบีท
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ก็เป็นผับของเสี่ยแก้วเขานะครับ วันนี้บอกหน่อยว่าจะสนุกสนานเหมือนเมื่อคืนไหมเมื่อคืนโอ้สนุกมาก
เต็มที่แน่นอนค่ะลำไยไหทองคำกับเจริญพันธ์มะขันใหญ่อยู่ที่ไหนมีความสนุกที่นั่นแน่นอนค่ะ
ชอบ อ่า
ค่ะ
อ่ะอยากฝากอะไรถึงแฟนรายการที่ประเทศไทยบ้างนะครับ ถ้าเกิดอยากจะติดต่อสอบถาม อยากจะเอาไปเล่นคอนเสิร์ตที่บ้านต้องทำยังไง
กับเบอร์ติดต่อนะคะ ศูนย์ แปด เก้า สอง เจ็ด เจ็ด สอง ศูนย์ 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 ค่ะ ศูนย์ แปด เก้า สอง เจ็ด เจ็ด สอง ศูนย์ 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 หรือว่าช่องทางการติดต่อนะคะ ก็คือ Facebook ลำไยไหทองคำค่ะ
โอเคนะครับเรา
เจริญพันธ์พระขรรค์ใหญ่นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันครับสำหรับบทเพลงเรื่องของเราสิเอาจังใดปลาคอใหญ่ไวอากาเดี๋ยวมีซิงเกิลร้องแก้กันกับน้องลำไยไหทองคำก็ฝากไว้ด้วย
อ่าฮะ
ชื่อเพลงว่าปลาคอไอใหญ่บ่จริงทำ music ใหม่ทั้งสองเพลงครับปลาคอใหญ่ไวอากาผมด้วยปลาคอไอใหญ่บ่จริง
อืมโอเค โอเค
คอยติดตามกันแล้วกันครับ
นะครับ เดี๋ยวช่วงนี้เราจะต้องเดินทางต่อแล้วนะครับเพราะว่าภารกิจอีกรอข้างหน้านะครับอ่าวันนี้ก็คอยติดตามนะครับว่าเราอ่าเราเนี่ยคือผมกับลำไยกับเจริญพันธ์และก็นายห้างประจักษ์นิจาวิไลมาฝากกับท่านผู้ชมที่สปปลาวกันนะครับโอเคครับ
ค่ะ <laughs>
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่าถ่ายภาพนิ่งหน่อยภาพนิ่งภาพนิ่ง
ฮอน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 
ภาพนิ่งตรงนี้ถ่าย
เดี๋ยวเอาอันนี้ไปเก็บก่อน
อ่ะหนูหนู